ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเรื่องพายุดีเปรสชันมีผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งสี่ภาคในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะอัปเดตสถานการณ์พายุในทะเลจีนใต้ค่ะจากที่เราได้คอยเฝ้าติดตามกันมาสักระยะแล้วนะคะในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งก่อตัวในทะเลจีนใต้ก่อนหน้านี้ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งลูกที่ได้เคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนนะคะซึ่งทำให้หลายภาคมีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมและปัจจุบันหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวก็ได้เคลื่อนออกจากประเทศไทยไปแล้วและขณะนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งลูกที่เตรียมจะเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ โดยประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่หนึ่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางที่ทวีกำลังแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดห้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนและจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ตามลำดับค่ะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยจากสรุปเนื้อหาของประกาศนะคะขณะนี้มีพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งเริ่มมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำเพิ่มเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและล่าสุดขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันค่ะแต่พายุลูกนี้จะไม่มีชื่อเรียกนะคะเนื่องจากไม่ได้ยกระดับขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยไม่ได้รุนแรงในระดับพายุเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะไปดูแบบจำลองฝนค่ะจากแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในแอป Windy นะคะ พายุจุดศูนย์กลางจะเข้าสู่ประเทศไทยเวลาอะไรแล้วก็พื้นที่ไหนที่จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบ้างนะคะ ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะพายุก็เข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามมากขึ้นค่ะ ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะจุดศูนย์กลางผ่านประเทศเวียดนามเหนือเมืองดานังค่ะซึ่งในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะก็จะเริ่มมีฝนตกเข้ามาก่อนนะคะแต่ยังไม่ได้หนักมากค่ะประมาณช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะก็คือบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญหรือนครพนมนะคะซึ่งจะเป็นพื้นที่สีเหลืองแดงค่ะ และหลังจากนั้นช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ จุดศูนย์กลางก็เข้าสู่ประเทศลาวนะคะ แล้วก็กำลังที่จะเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ โดยบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ก็จะเป็นนครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดใกล้เคียงอื่นๆก็จะมีฝนตกค่ะ ช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ บริเวณภาคอีสาน โดยแบบจำลองนี้ค่ะ ก็จะเข้าบริเวณจังหวัดมุกดาหารนะคะ หรือว่านครพนมค่ะ ซึ่งในช่วงเย็นค่ะ นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่นค่ะ ก็เริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ ส่วนภาคอื่นๆของประเทศไทยค่ะ ก็จะมีฝนตกอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยค่ะ รวมทั้งภาคใต้นะคะ แต่ว่าภาคใต้ฝนจะตกน้อยกว่าภาคอื่นๆค่ะ ค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกนะคะ ตั้งแต่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหาร อำนาจเจริญค่ะ ก็จะมีฝนตกนะคะ และก็จะตกมากขึ้น ตกหนักขึ้นอีกค่ะ ยิ่งดึกก็จะยิ่งตกหนักนะคะ ทางอีสานตอนบน อีสานตอนกลางค่ะ ตั้งแต่เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษค่ะ ก็จะอยู่ในบริเวณภาคอีสานก่อนนะคะ แล้วก็เช้ามืดของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่บริเวณภาคอีสานนะคะ ในช่วงของจังหวัดขอนแก่นหรือชัยภูมิค่ะ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงอย่างเลย เพชรบูรณ์ รวมทั้งนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ในเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำก็ยังคงอยู่บริเวณในประเทศไทยนะคะ อยู่บริเวณแถวจังหวัดชัยภูมิ หรือจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ฝนก็จะเริ่มตกหนักแผ่ขยายเข้าไปทางพิษณุโลก พิจิตร อุตรดิตถ์ เข้าภาคเหนือตอนล่างด้วยค่ะ ช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ค่ะ ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกค่ะ ก็ยังมีฝนตกอยู่ต่อเนื่องนะคะ ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนตกบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักค่ะ เย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ ในบริเวณของประเทศไทยฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องต่อค่ะ รวมทั้งในส่วนของภาคใต้เย็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ภาคใต้ตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ ช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะ ฝนก็จะเบาบางลงบ้างค่ะ โดยพื้นที่ที่มีโอกาสฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็จะขยับไปทางพิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย ตากค่ะ ภาคอื่นๆก็จะมีฝนกระจายกันค่ะ ในส่วนของภาคใต้เสาร์ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็ฝนมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะแล้วค่ะ เช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ ฝนตกหนักก็จะขยับไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากค่ะ บริเวณภาคเหนือด้านที่ติดกับพม่านะคะ แล้วก็ตัวจุดศูนย์กลางเริ่มที่จะขยับออกไปทางประเทศพม่าแล้วค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ส่วนทางภาคอีสานก็จะมีฝนบ้างไม่เยอะนะคะ ภาคตะวันออกภาคกลางฝนน้อยค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นฝั่งอันดามันค่ะ บ่ายวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ภาคใต้ฝนก็จะเพิ่มเข้ามานะคะ แต่ส่วนใหญ่จะตกเยอะทางฝั่งอันดามันค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบน ในทุกภาคก็ยังคงมีฝนตกกระจายเข้ามาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลดทันทีค่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ช่วงเช้าฝนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาบ้างค่ะ มีเมฆครึ้มๆหรือมีฝนตกบ้างนะคะ ในส่วนของไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ค่ะ จุดที่มีโอกาสตกหนักในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ก็จะเป็นฝั่งอ่าวไทยเกือบทุกจังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ช่วงค่ำฝนก็จะน้อยลงนะคะ ไปดูอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ช่วงเช้าฝนน้อยมากค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีฝนบ้างค่ะ แล้วก็มีเมฆครึ้มๆ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงนะคะ โดยจุดสีเหลืองอยู่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกค่ะ กับภาคใต้บางจังหวัดนะคะ ฝนก็จะเริ่มลดลงในส่วนของประเทศไทยตอนบนนะคะ ส่วนพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบน ก็คือภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกจะมีฝนน้อยลงค่ะ แต่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมตลอดช่วงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ หากมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับพายุดีเปรสชันทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ